สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องคนเลี้ยงสัตว์ทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้ซันดาฟาร์ม จะนำเอา ข้อคิดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่อง การครองชีพภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน นำมาพูดคุยนะครับนำมาพูดคุย เล่าให้พี่น้องฟังถึงเรื่อง มันเข้ายุคข้าวยากหมากแพงของจริงแล้วครับพี่น้อง นะฮะยุคนี้ อะไรอะไรก็แพงไปหมดทุกอย่างนะเมื่อเช้า นะไปนั่งคุยที่ร้านค้านะของพี่สาวนะสินค้าทุกอย่างขึ้นราคา ตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ ทุกสิ่งทุกอย่างบุหรี่ขึ้นมาซองละสามบาทกว่า นะซึ่งคนที่ไม่ดูดบุหรี่ก็ สบายไปนะฮะคนที่ไม่ดื่มเหล้าก็ สบายไปนะซึ่ง สินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างนะบางอย่างไม่ลดราคาแต่ลดปริมาณ อาอาทิเช่นลูกอมลูกอมต่างๆนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ถุงใหญ่ จะเทออกมาจะใส่ได้เต็มโหลพี่สาวบอกว่าเทออกมาเนี่ยจากซองใหญ่เท่าเท่าเมื่อก่อนเนี่ยราคาเท่าเดิม ถุงเท่าเดิมแต่ปริมาณข้างในลดลงกว่าเดิมเกือบครึ่ง ด้วยการที่พี่สาวมาเทใส่โหล นะเพื่อจะนับเม็ดขาย ปรากฏว่า ถุงเท่าเดิมราคาเท่าเดิมแต่จำนวนเม็ดลูกอม ลดลงนะปริมาณขนาดก็ลดลง ทุกอย่างนะครับทุกอย่างเข้ายุคเข้ายากหมากแพงข้าวก็ขึ้นราคาข้าวสารขึ้นราคาข้าวสารเหนียวพี่น้องบางคนบอกว่าขึ้นมาเป็นถังละร้อย ข้าวสารเจ้าข้าวหอมมะลิทั่วไปที่นครนายกบ้านนาขึ้นถังละห้าสิบบาทนะครับจากเมื่อ ห้าสามสี่เดือนที่ผ่านมานะพี่น้องนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ น่ากังวลใจนะครับน่ากังวลใจซันดาฟาร์มเองเตรียมตัวไว้รองรับแล้วครับเหล้าก็หยุดแล้วบุหรี่ก็หยุดแล้วประหยัดไปได้เยอะนะส่วนสินค้าอย่างอื่นที่เราจำเป็นต้องใช้ เราก็ใช้อย่างประหยัดนะครับผมอยู่คนเดียวสะสมเงินทองเอาไว้สัตว์เลี้ยงเราสะสมเอาไว้ช่วงนี้ราคาไม่ดีอย่าเพิ่งขาย สินค้าของเราราคาจะไม่ดีสินค้าของเขาราคาจะขึ้นเนาะ รัฐบาลบอกว่าจะลดน้ำมันช่วยอะไรช่วยไม่ได้ช่วยอะไรได้ครับมันเป็นการลดโดยธรรมชาติของเขาธุรกิจมันเป็นเรื่องของธุรกิจเพราะฉะนั้น รัฐบาลก็ช่วยอะไรเราไม่ได้เราเองต้องช่วยตัวเราเองให้มากก่อนพี่น้องสะสมเตรียมตัวให้พร้อมกินอยู่แบบพอเพียงกินอยู่แบบง่ายๆสำหรับคนที่ยังชักหน้าไม่ถึงหลังเราก็ควรจะสะสมทำงานเยอะๆเก็บสะสมไว้เยอะๆนะครับแล้ว ใช้ชีวิตให้มีความสุข กับ ความพอเพียงนะฮะตามรอยองค์พ่อ อยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านสั่งสอนไว้ว่าพวกเราควรจะอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้องปีนี้จะเป็นปีที่เริ่มต้นข้าวยากหมากแพงเนื่องจากฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล นะฮะฝนฟ้าก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทีนี้ สินค้าเกษตรกรรมถูกลงนะฮะยกเว้นข้าวข้าวก็ ขึ้นราคาก็ไม่มีประโยชน์เพราะอะไรครับ บางที่บางบางจังหวัดทำนาไม่ได้เลยทำนาได้แค่พอ ใส่หม้อข้าวใส่หม้อข้าวตัวเองเท่านั้น นะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เป็นเรื่องจริงนะครับเตรียมตัวรองรับได้เลยผมเห็นความผิดปกติของหลายๆเรื่องมานานแล้วเฝ้าดูมาตั้งแต่ต้นปีแล้วไม่ใช่มามาสังเกตเอาวันสองวันนี้นะครับเฝ้าดูมาตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่เมื่อเช้าเผอิญมันคุยกันยืดยาวกับพี่สาวนะครับคุยกันหลายเรื่องเรื่องอะไรต่างๆพี่สาวไปจ่ายตลาดมานะครับไปซื้อของที่ร้านค้าส่งมานะก็มาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยบุหรี่ก็ขึ้นราคาเหล้าเบียร์ก็ขึ้นราคาทุกอย่างขึ้นราคาหมดแล้วดูนี่สิเนี่ยลูกอมลูกอมเองก็ เทออกมาเมื่อก่อนเนี่ยเต็มโหลเดี๋ยวนี้ไม่เต็มโหลแล้วลดปริมาณลง นะจำนวนเม็ดอาจจะเท่าเดิมนั่นแหละแต่ขนาด บรรจุน้อยลงลดลง พี่น้องครับ มาเตรียมตัวกันเถอะเราคนเลี้ยงสัตว์เราสามารถอยู่แบบมีความสุขได้ในบ้านของเรานะปลาปูเป็ดไก่เราเลี้ยงกินเองนะครับปลาเราเลี้ยงได้ปูปูเอ่อเป็ดไก่เราเลี้ยงได้ ผักหญ้าเราปลูกเองได้พี่น้องครับเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันที่ไว้ปลูกหญ้าปลูกผักปลูกพืชสวนครัวเอาไว้กินนะครับอดอยากมา ข้าวของแพงมาเราก็หาปลาในบ่อเราเราก็กินไก่ในบ้านเรานะครับเราเลี้ยงไว้เราสามารถบริโภคได้ นะพี่น้องนะที่พี่น้องได้ยินเสียงต๊อกต๊อกแจ๊ดเนี่ยก็คือไก่นะสำหรับบ้านซันดาฟาร์มเนี่ยไลฟ์สดซันดาก็จะมีเสียงแจมเสียงไก่เสียงไก่แจมตลอดนะฮะ นะก็หัวอกเราคนเลี้ยงควายเลี้ยงวัวเหมือนกันเลี้ยงสัตว์เหมือนกันมีอะไรก็อดเป็นห่วงพี่น้องไม่ได้ก็เลย นำข่าวมาเล่าแจ้งแถลงไขนะครับพี่น้องไม่มีอะไรมากมายครับสวัสดีครับ